วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่สาม ชีวิตพืชน่ารู้ เรื่อง ส่วนประกอบของดอก พืชดอกทุกชนิดเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะสร้างดอกขึ้นเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ ทำให้เกิดเป็นพืชต้นใหม่ได้ จากนั้นต้นใหม่จะเจริญเติบโตจนมีดอกและหมุนเวียนเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอก ดอกของพืชแต่ละชนิดจะมีลักษณะเด่นแตกต่างกันไป เช่น มีสีสวยงาม มีกลิ่นหอม มีขนาดใหญ่ มีขนาดเล็ก ซึ่งดอกของพืชส่วนใหญ่จะมีน้ำหวาน โดยสิ่งเหล่านี้จะช่วยดึงดูดแมลงต่างๆ ให้มาตอมดอกของพืช และช่วยผสมเกสรให้พืชได้ ตัวอย่างดอกของพืชต่างๆ ทานตะวันเป็นพืชที่มีดอกขนาดใหญ่และมีน้ำหวานมาก กุหลาบเป็นพืชที่มีดอกสีสวยงามและมีกลิ่นหอม จอกเป็นพืชที่อยู่ในน้ำและมีดอกขนาดเล็ก โดยทั่วไปดอกของพืชประกอบด้วยส่วนสำคัญสี่ส่วนดังนี้ หนึ่ง เกสรเพศผู้ เป็นชั้นที่อยู่ถัดจากกลีบดอก มักมีอยู่หลายๆอัน ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ สอง เกสรเพศเมีย เป็นส่วนประกอบที่อยู่ชั้นในสุด ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย สาม กลีบเลี้ยง เป็นส่วนของดอกที่อยู่ด้านนอกสุด มักจะมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ยังคงตูมอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลง สี่ กลีบดอก เป็นชั้นที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยง มักมีสีสวยงาม ทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่ยังอ่อนอยู่ และมีกลิ่นหอม เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของดอกแล้ว ให้นักเรียนทำกิจกรรมพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่หนึ่ง หน้า หกสิบเอ็ด สังเกตส่วนประกอบสำคัญของดอกไม้ แล้วบันทึกผล ขอให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และทำงานที่ได้รับมอบหมายส่งครูตามกำหนดนะคะ